บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชุดนี้เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ การบวก ลบ คูณ หารทศนิยม ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
พอเราหารคล่องแล้วครับพอเราหารคล่องแล้วเนี่ย สิ่งถัดมาครับเรื่องสุดท้ายในบทนี้นะครับตอนนี้บวกลบคูณหารทำเป็นหมดแล้ว ต้องมาแก้โจทย์ปัญหาการหารทศนิยมครับ มาดูรูปแบบของโจทย์ปัญหาการหารทศนิยมก่อน คือเมื่อกี้ครับถ้าเรายังจำได้เนี่ยตอนเราเรียนการคูณทศนิยมเนี่ยตอนเราเจอโจทย์ปัญหาที่เป็นการคูณทศนิยมอ่ะ เราบอกว่าการคูณคือการบวกเพิ่มครั้งละเท่าๆกันจริงไหมการคูณคือการบวกเพิ่มครั้งละเท่าๆกันการหารก็คือการลดลงครั้งละเท่าๆกัน นะอีกทีนะการหารคือการลดลงครั้งละเท่าๆกันหรือจะเรียกอีกอย่างว่าการหารคือการแบ่งครั้งละเท่าๆกันก็ได้ นะครับการหารนี่คือการแบ่งครั้งละเท่าๆกันก็ได้อย่างเช่นครับ28ครับ หาร7ความหมายของมันคืออะไรครับความหมายของมันคือมีของอยู่28สิ่ง นะครับมีของอยู่28สิ่ง แบ่งไปเนี่ยครั้งละ7สิ่งแบ่งไปครั้งละนะครับแบ่งไปครั้งละ7สิ่ง โอเคนะหรือจะมองว่ามันคือ28ครับ ลบ7ครับ ลบไปเรื่อยๆครับ28ลบ7เหลือ21จริงไหมเอา21ลบ7เหลือ14เอา14ลบอีก7คือลบลงไปเรื่อยๆอะครับทีละ7ทีละ7เนี่ยครับ แล้วดูว่าลบไปกี่ทีถึงจะหมดพอดีเนี่ยคือความหมายของการหาร อีกทีนะการหารคือการแบ่งครั้งละเท่าๆกันก็ได้หรือจะมองว่าการหารเนี่ยคือการลบลงไปอะครับหรือลดลงไปเนี่ยครั้งละเท่าๆกันก็ได้อย่างเช่นตัวอย่างของเราเนี่ย28หาร7เนี่ยก็คือมีอยู่28แล้วลบไปทีละ7ทีละ7ทีละ7ดูว่าลบได้กี่ครั้ง นะครับดูว่าลบได้กี่ครั้ง อย่างอันเนี้ยเราก็ดูแล้วมันลบได้กี่ครั้งครับ4ครั้งก็คือตอบ4โอเคนะนี่คือความหมายของการหาร ต้องทำไปได้ครับ โอเคนะ พอเรารู้ความหมายของการหารปุ๊บรู้ความหมายของการหารปุ๊บก็มาเริ่มดูจากโจทย์เลยนะครับมาดูจากโจทย์เลย เขาบอกว่าครับคุณครูคนหนึ่งครับ ขายไข่ไก่ไป250ฟอง นะครับเป็นเงิน625บาท อยากทราบว่าครับขายไข่ไก่ไปฟองละเท่าไหร่คืออย่างนี้ครับ สุดท้ายเนี่ยครูคนนี้พอขายของเสร็จแล้วครับ เขาได้เงินออกมา625บาทจริงไหม เขาได้เงินมา625บาท625บาทนะครับ มันเกิดจากการที่มีไข่ไก่เนี่ยทั้งหมด250ฟอง นะแล้วอยากรู้ว่าฟองกี่บาทก็คือ625บาทเนี่ยถ้าเราเอาไปแบ่งอะครับเอาไปแบ่งเอาไปแบ่งเอาไปแบ่งว่ามันเป็นราคาของแต่ละฟองแต่ละฟองแต่ละฟองเนี่ย มันคือการแบ่งเท่าๆกันจริงไหมเพราะแต่ละฟองก็ราคาเท่ากัน นะมันคือการแบ่งเท่าๆกันแบ่งเท่าๆกันแบ่งเท่าๆกันครับก็คือเครื่องหมายหารครับ ข้อนี้ก็คือ625หารด้วย250อ่ะอีกทีนะครับ625บาทคือเงินทั้งหมดที่ได้จริงไหม แต่เงินทั้งหมดที่ครูคนนี้เขาได้มาครับมันได้มาจากไข่ไก่250ฟอง แต่โจทย์อยากรู้แค่ฟองเดียวอะครับแต่ก่อนอะ250ฟองมันรวมกันอะมันเป็นเงิน625ถ้าอยากรู้ว่าฟองเดียวเป็นเท่าไหร่ก็คือแบ่ง250อะออกมาให้เป็นเหลือครั้งเดียวก็คือ625หาร250นะฮะว่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะครับข้อนี้ก็ ตั้งแสดงวิธีทำปกติเลยครับไม่ต้องคิดมากนะฮะข้อนี้ก็คือเราก็เอา625ตั้ง แล้วก็หาร250 250ครับ250อะไรใกล้ๆ625ครับ250คูณ2เนอะ ได้ออกมาเป็น500ตรงนี้เป็น125ครับ250ครับอะไรครับหาร250กับ125 250มีคูณอะไรได้125มีไหมไม่มีต้องใส่อะไรครับใส่จุดแล้วเติม0 250คูณ5นะครับได้ออกมาเป็น1,250เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับก็ต้องตอบว่าครับขายไข่ไก่ครับ ฟองละ ฟองละเท่าไหร่ครับตรงนี้2บาทกับอีก50สตางค์ครับข้อนี้ตอบ 2.5 บาทครับหรือ2บาท50สตางค์ก็ได้ครับนี่คือคำตอบครับ ข้อที่22เรียบร้อยนะครับ ตอนเราเรียนโจทย์ปัญหาการคูณทศนิยมอะครับ เราแอบให้ทริคไว้นิดนึง นะไม่รู้ยังจำได้หรือเปล่าที่เราบอกว่าถ้าเรามองไม่ออกจริงๆอะครับให้ดูว่ามันเป็นคนละหน่วยกัน นะถ้ามันเป็นคนละหน่วยกันและค่าของมันน่าจะเพิ่มขึ้น ให้เอามาคูณจริงไหม ข้อนี้ถ้าเรามองไม่ออกจริงๆว่าจะต้องทำยังไงอะครับมันมีทริคในการดูครับ ทริคในการดูก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ย นะสิ่งที่โจทย์ให้มา อันนี้เป็นบาท อันนี้เป็นฟองจริงไหม ให้มามันคนละหน่วยกัน แล้วค่าน่าจะลดลง ถ้าให้มาคนละหน่วยกันและค่าน่าจะลดลงอะครับใช้วิธีการหาร โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับใช้ในกรณีที่เรานึกอะไรไม่ออกแล้วจริงๆแต่ถ้าทำตรงๆได้ก็แนะนำว่าให้ทำปกติครับทำตรงๆถ้ามองออกก็ใช้วิธีนี้ไป นะ ข้อที่22เรียบร้อยครับมาดูต่อข้อที่23ครับ23นี่โอ้ตัวอย่างโจทย์ดีมากครับเห็นชัดเจนเลย เขาบอกว่าน้ำมันพืชครับมีความจุ25ลิตร นะครับนำมาแบ่งลงขวดครับขวดละ 1.25 ลิตรจะแบ่งได้กี่ขวดคืออย่างนี้ครับทั้งหมดเลยนะตอนแรกมีอยู่เท่าไหร่25ตอนแรกมี25ครับแบ่งลงขวดแต่ละขวดก็จะเท่าๆกันใช่ไหมแบ่งเท่าๆกันนะแบ่งเท่าๆกันในทางคณิตศาสตร์ใช้การหารนะครับก็คือหารด้วย 1.25 ครับ โอเคนะครับ ทีนี้ครับก็ข้อนี้ก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการแสดงวิธีทำแล้วนะครับประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อย นะครับได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาแล้วแสดงวิธีทำเลยครับข้อนี้25มาก่อนแล้วก็ใส่25รอไว้ หาร 1.25 ครับ หาร 1.25 เรื่องของเรื่องคืองี้ครับ เรายังหารไม่ได้ ทำไมยังหารไม่ได้ครับเพราะว่าตัวหารติดอะไรอยู่ครับ ติดทศนิยมอยู่จริงไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนจุดก่อนครับเลื่อนจุดก่อน ทีนี้ครับ25หลายคนตกใจครับอ้าวเฮ้ย25ไม่มีจุด25ไม่มีจุดจะเลื่อนยังไงครับหรือว่าไม่ต้องเลื่อนครับถ้าไม่มีจุด ถ้าไม่มีจุดต้องเลื่อนไหม ไม่มีจุดก็ต้อง สมมุติว่ามันเป็น25จุดอะไรครับจุด00ไว้ก่อน นะครับ25เนี่ยค่าของมันจะเท่ากับ 25.00 นะครับสองเลขนี้เท่ากัน นะสองเลขนี้เท่ากัน โอเคนะครับสองตัวนี้เท่ากันนะ ฝั่งนี้เราเลื่อน2ครั้งนะครับตรงนี้ก็ต้องเลื่อน2ครั้งด้วย สิ่งที่เราจะได้ครับข้อนี้ เราก็จะได้เป็น 2,500 หารด้วย125ครับ เริ่มหารเลยครับ125อะไรใกล้ๆ250 125 2จริงไหม ออกมา250 โอเคนะครับดึง0ลงมาครับ125คูณอะไรถึงได้0ครับก็ต้องคูณ0ด้วย เพราะฉะนั้นครับข้อนี้ครับคำตอบก็คือเราจะได้เลขออกมาเป็นเลข20นะครับได้ออกมาเป็นเลข20ข้อนี้ก็คือเราจะแบ่งน้ำมันได้20 ขวดนะครับนี่คือคำตอบครับข้อนี้ตอบแบ่งน้ำมันได้20 ขวดครับจบแล้วครับ ข้อที่23เรียบร้อยนะครับคือ20 22กับ23เนี่ยที่เป็นโจทย์ปัญหาการหารทศนิยมเนี่ยนะครับ ถามว่าเอ๊ะไม่อยากตั้งหารยาวเลยอะครับใช้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้ไหมได้ครับคำตอบออกมาเท่ากันนะครับไปลองหัดทำดูก็ได้นะครับแล้วก็เช็คคำตอบว่าตรงกันไหม23ผ่านนะครับเรียบร้อย โอ้24นี่ก็ดีเลยครับโจทย์ชัดเจนมาก24เขาบอกว่าเชือกเส้นหนึ่งยาว 10.08 เมตรครับ เอามาตัดเป็นท่อนเล็กๆนะครับเอามาตัดเป็นท่อนเล็กๆยาวท่อนละ 1.26 เมตรจะได้ทั้งหมดกี่ท่อน ทีนี้ครับข้อนี้อันดับแรกดูก่อนเลยของทั้งหมดที่เรามีในตอนแรกเนี่ย ทั้งหมดที่เรามีในตอนแรกคือ 10.08 เมตรจริงไหมทั้งหมดที่มีคือ 10.08 ตัดเป็นท่อนเล็กๆเท่าๆกันมันคือการแบ่งเท่าๆกันนะครับการแบ่งเท่าๆกันคือการหารข้อนี้ก็คือจับหารด้วย 1.26 แล้วก็ดูว่าเท่ากับเท่าไหร่นี่คือคำตอบครับ คือเราหารด้วย พอเป็นโจทย์ปัญหาการหารทศนิยมเนี่ยเราหารด้วยวิธีการหารตั้งหารยาวไป2ข้อแล้ว เดี๋ยวข้อนี้ขอเปลี่ยนวิธีบ้าง ข้อนี้ขอเปลี่ยนเป็นเศษส่วนบ้างนะครับขอใช้วิธีเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนิดนึงนะเราจะได้ทำได้ทั้ง2แบบเลยก็จะกลายเป็นอะไรครับ10 10.08เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็คือ 1,800 นะครับแล้วก็ส่วน100หารนะครับ126หาร 1.26 นะครับจุดทศนิยมหายไปนะครับหาร 1.26 ครับจะถูกเปลี่ยนเป็น126แล้วก็ส่วน100ครับ ทำแบบที่เราเคยทำเลยครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เราก็ตัดเลขนะครับมีอะไรตัดได้บ้าง100ตัด100หมดใช่ไหมครับ100ตัด100หมด126กับ108นะครับโอ้โหเลขเยอะจังลองตัดครับ126คือถ้าเราไม่คล่องนะครับเรายังไม่ชำนาญเนี่ยเราค่อยๆตัดไปก็ได้นะครับเห็นเป็นเลขคู่ทั้งคู่ก็เอาเลข2ตัดไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราชำนาญแล้วนะครับเราทำมาบ่อยอย่างเงี้ยเราชำนาญแล้ว126นะครับ1ได้126 126 8นะครับได้ 1,800 ข้อนี้ครับคำตอบของเราครับก็จะต้องตอบทั้งหมด8เส้นครับนี่คือคำตอบครับ โอเคนะครับข้อนี้ก็คือตอบ8ท่อนนะครับหรือ8เส้นนั่นเองครับจบครับ ข้อที่24เรียบร้อยนะครับ24ก็เป็นการหารทศนิยมนี่แหละแต่ว่าเราเปลี่ยนวิธีการหารนะครับเราหารยาวกันมาหลายข้อแล้วเลยเปลี่ยนไปใช้เศษส่วนช่วยสักข้อหนึ่ง นะครับจะได้ทำเป็นทั้ง2วิธี โจทย์ปัญหาการหารทศนิยมนะครับเรียบร้อยนะครับข้อที่24เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับ พอเราบวกลบคูณหารเราบวกลบคูณหารทศนิยมเป็นหมดแล้วแก้โจทย์ปัญหาเป็นหมดแล้ว เรื่องถัดมาครับเราจะต้องมาทำการบวกลบคูณหารรักคนครับคำว่ารักคนเนี่ยแปลว่ามีหลายเครื่องหมายปนกัน นะมีหลายเครื่องหมายปนกันทีนี้เนี่ยพอมันมีหลายเครื่องหมายปนกันเราจะทำเครื่องหมายไหนก่อน ให้เราดูว่า มีวงเล็บไหมถ้ามีวงเล็บทำในวงเล็บก่อน โอเคนะครับบวกลบคูณหารละคนเนี่ย ดูก่อนว่ามันมีวงเล็บไหมมีวงเล็บอยู่ตรงไหนเราทำในวงเล็บก่อน ทีนี้ครับเขามีตัวอย่างมาให้ 182.4 หารด้วย 6 ครับ บวกกับวงเล็บ 2.42 คูณกับ 200มาทีนี้เริ่มเลยครับ เราทำวงเล็บหน้าก่อนนะวงเล็บหน้า 182.4 หารด้วย 6 เนี่ยขอใช้วิธีเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนแล้วกันนะขอไม่ตั้งหารยาวนะ 182.4 ครับ เขียนจะเป็น 1,824 ส่วน 10 ถ้าใครถนัดตั้งหารยาวหารยาวก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะใช้วิธีที่เราถนัด หารด้วยเลข 6 ครับ บวกอยู่กับ 2.42 คูณกับ 200เราทำในวงเล็บก่อนนะครับเราทำในวงเล็บก่อน 1,824 ส่วน 10 เนี่ย หาร 6 ครับ1,824 ส่วน 10 หาร 6 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน คูณกับ1ส่วน6ตัดเลขปกติครับ ตัดอย่างที่เราเคยตัดเลยครับ6 1 6 จริงไหม6 3 18 ครับ6ตัด2ไม่ได้นะครับใส่0 6 4 24 ครับ เราจะได้ออกมานะครับวงเล็บข้างหน้าเนี้ยวงเล็บซ้ายมือเนี่ยออกมาเป็น304ส่วน10 304ส่วน10เนี่ยถ้าเราเขียนใหม่นะครับมันจะกลายเป็น 30.4 ค่อยๆทำไปนะครับทำวงเล็บทีละวงเล็บก่อนวงเล็บหน้าทำเรียบร้อยแล้วมาทำวงเล็บหลังบ้าง วงเล็บหลังครับ 2.42 คูณ 200 ยังจำได้ไหมครับตอนเราคูณเนี่ยเราเคยบอกว่าถ้าคูณด้วยเลข10นะครับเลข100หรือเลขอะไรก็ตามอะครับที่มันมีศูนย์ต่อท้ายข้างหลังเนี่ยเราใช้การเลื่อนจุดเข้าช่วยได้จริงไหม กลับไปทบทวนตอนเราคูณทศนิยมอะครับที่เราเคยใช้การเลื่อนจุดเข้าช่วยอะนะคูณ200จริงไหมถ้าคูณ200นะ เราก็เลื่อนใช้ศูนย์ตัวนี้ช่วยเลื่อนทศนิยมได้1ตำแหน่งจริงป่ะ ศูนย์ตัวนี้เลื่อนทศนิยมได้อีก1ตำแหน่ง นะฮะสิ่งที่เราได้ออกมาเนี่ยเราจะได้ออกมาเป็น242คูณ2ครับ อันนี้นี่อยู่ในตอนเราคูณทศนิยมนะครับลองกลับไปดูอีกสักทีนึงว่าเราเคยทำตัวอย่างแบบนี้กันมาแล้วนะ242คูณ2ครับคิดเลขออกมาครับจะกลายเป็น484ครับ ดังนั้นข้อนี้สุดท้ายแล้วก็คือ 30.4 ครับบวกกับ 484 บวกทศนิยมเข้าด้วยกันนะตั้งแต่เราเรียนครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่เราเรียนตอนแรกๆเลยอ่ะบวกทศนิยมเข้าด้วยกันเราเอาหลักเดียวกันใช่ไหมเอาตำแหน่งเดียวกันมาบวกเข้าด้วยกัน มา อันนี้ 30.4 ครับข้างหลังไม่มีทศนิยมจริงไหมไม่มีทศนิยมก็คือไม่มีตัวมาบวกด้วยกับเขาอ่ะมันเป็นจุดศูนย์อ่ะ นะหรือจะมองเป็น 484.0 ก็ได้นะครับความหมายเดียวกันอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าจับบวกเข้าด้วยกันเนี่ยจุด4กับตัวหลังนะครับก็ต้องออกมาเป็นจุด4เฉยๆ เพราะว่าตัวหลังมันไม่มีมาบวกด้วยใช่ไหมตัวหลังไม่มีบวกด้วยนะครับ เอาหลักเดียวกันบวกเข้าด้วยกันนะ ถัดมาครับ 0 กับ 4 บวกกันก็ได้เลข4หลักหน่วยบวกด้วยกันนะครับเอาหลักหน่วยบวกด้วยกัน หลักหน่วยบวกด้วยกันแล้วครับหลัก10บวกด้วยกันครับเลข3บวกเลข8นะกลายเป็น11ครับใส่1ทด1นะครับหลักร้อยเนี่ย ตัวนี้ไม่มีหลักร้อย นะฮะหลักร้อยเป็นเลข0ตัวหลังก็คือเอาเฉพาะของมันนะครับ1กับ4รวมกันได้5ข้อนี้ตอบ 514.4 ครับจบแล้วครับ ก็ข้อนี้ใช้เรียกว่าใช้เครื่องหมายคุ้มเลยนะครับทั้งบวกทั้งคูณทั้งหารเนาะแต่หลักการก็คือเจอในวงเล็บทำในวงเล็บก่อน โอเคนะครับ เรียบร้อยก็ดูตัวอย่างถัดมาเลยครับ เขาให้เราหาผลลัพธ์ครับของ33.5 นะฮะ33.5 หารด้วย 0.5 ก็เดี๋ยว 33.5 หาร 0.5 ในวงเล็บเนี่ยเราขอใช้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนแล้วกันเดี๋ยวเราใช้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนแล้วกันนะครับ 33.5 คือ 335 ครับส่วน 10 หารด้วย 0.5 ครับคือหารด้วย 5 ส่วน 10 แล้วก็บวกกับ 0.11 เปลี่ยนหารเป็นคูณครับกับเศษเป็นส่วน10 ตัด 10 หมดครับ 5 ตัด 315 นะครับ 5 1 5 ครับ 5 6 30 เหลือเศษ 3 จริงไหม5 7 35 ครับ วงเล็บข้างหน้าได้เลขออกมาคือ 67 วงเล็บหน้าได้ 67 นะ ข้างหลังครับ 0.11 67 บวก 0.11 ครับก็คือบวกทศนิยมอย่างที่เราเคยบวกนั่นแหละนะเหมือนข้อเมื่อกี้ด้วยนะครับเอาแต่ละหลักเนี่ยมาบวกกัน นะเอาแต่ละหลักมาบวกกันเดี๋ยวเราบวกเลยนะครับอัตโนมัติเลยข้อนี้ได้ 67.11 ครับลองกลับไปบวกเองที่บ้านนะครับว่าตรงกันไหม 67.11 เรียบร้อยครับ มาดูตัวอย่างทางขวามือกันบ้างครับมี2วงเล็บนะครับมี2วงเล็บ เราก็แยกคิดวงเล็บข้างหน้าทีนึงแล้วก็คิดวงเล็บข้างหลังทีนึงครับ แยกคิดนะครับ วงเล็บข้างหน้าครับ 20.19 นะครับลบกับ 15.16 ถ้าเราไม่ชำนาญเราก็เอามาทดปกตินะครับคิดเป็นลบเลขแนวตั้งไป นะฮะถ้าเรายังไม่ชำนาญก็ลบเลขแนวตั้งเอาแยกออกมาทดก็ได้ครับไม่เป็นไร แต่ทีนี้เนี่ยเราทำมาถึงตรงนี้เราน่าจะชำนาญแล้ว นะเราบวกลบทศนิยมกันบ่อยมากน่าจะชำนาญแล้วครับ เราก็เอาแต่ละหลักเนี่ย มันลบกันอยู่จริงไหม มันลบกันอยู่เราก็เอาแต่ละหลักเนี่ยมานั่งคิดเข้าด้วยกันเลย9ลบไป6ครับเหลือเลข3 ต่อนะครับ1กับ1ครับลบกันก็คือหมดพอดีจริงไหม1กับ1ลบกันได้0ดูต่อนะครับ0ลบ5อ้าวเฮ้ย0ลบ5ไม่ได้0ลบ5ไม่ได้ทำไงครับก็ยืมตัวหน้ามาสิครับ2ก็เลยเป็น1ครับ0เลยกลายเป็น10 10ลบ5เหลือ5ครับ เอาหลัก10ลบกันบ้างครับคู่สุดท้ายแล้วครับ1กับ1ลบกันก็0พอดีนะฮะแปลว่าวงเล็บหน้าได้ 5.03 บวกอยู่กับวงเล็บหลังครับวงเล็บหลัง 0.3 คูณกับ 1.2 คูณแนวตั้งก็ได้นะฮะถ้าไม่ถนัดเราคูณแนวตั้งก็ได้แต่ว่าถ้าเราสามารถยังจำได้นะครับถ้ายังจำได้เนี่ย 0.3 ถ้าเราเปลี่ยนใหม่คือ3ส่วน10 1.2 มันคือ12ส่วน10ใช้แบบไหนก็ได้นะครับเราทำได้ทุกแบบเลยตอนนี้เราทำมาหลายแบบแล้วใช้แบบที่เราถนัดเนี่ยครับ3คูณ12ได้36 10คูณ10ได้100ครับ36ส่วน100ก็คือ 0.36 บวกทศนิยมครับขั้นสุดท้ายครับบวกทศนิยมเข้าด้วยกันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับน่าจะบวกคล่องแล้วข้อนี้จะตอบเป็น 5.39 ครับนี่คือคำตอบครับ โอเคครับมา อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับการบวกลบคูณหารละคน นะวิธีการดูก็คือเจอวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะครับเคลียร์แต่ละวงเล็บให้เรียบร้อย นะฮะแล้วค่อยแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยค่อยมาทำเครื่องหมายอื่นๆที่อยู่นอกวงเล็บ นะทำในวงเล็บให้เสร็จก่อน มา คือตอนนี้เนี่ยเราบวกลบคูณหารเป็นหมดนะครับทำโจทย์ละคนก็เป็นแล้วบวกลบคูณหารละคนก็เป็นแล้วมาดูเรื่องสุดท้ายแล้วครับ การแก้โจทย์ปัญหาบวกลบคูณหารทศนิยมแบบละคนครับคือเอาทุกเครื่องหมายมารวมกันนะครับมีมากกว่า1ขั้นตอน นะอันนี้จะมีมากกว่า1ขั้นตอนนะครับ เขาบอกว่าครับข้อที่26พ่อค้าคนหนึ่งครับ มีข้าวสาร15กระสอบ กระสอบละ50กิโลกรัมครับ นำมาแบ่งเพื่อจำหน่ายใส่ถุงนะครับถุงละ 0.5 กิโลกรัมจะแบ่งได้กี่ถุงเวลาทำโจทย์ปัญหานะยังแนะนำเหมือนเดิมลองสมมุติตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นี้ตอนนี้เราเป็นพ่อค้าแล้วเราเป็นพ่อค้านะครับมีข้าวสารอยู่15กระสอบ นะกระสอบละ50กิโล อันดับแรกเนี่ยเราอยากรู้เรามีข้าวสารอยู่กี่กิโลครับ เรามีข้าวสารอยู่กี่กิโลถ้าเรามีแค่1กระสอบ นะถ้าเรามีแค่1กระสอบก็เราจะมี50กิโลจริงไหม1กระสอบมี50กิโลเรามี50กิโลอย่างเงี้ยกี่ครั้งครับ เรามี50กิโล15ครั้งเพราะเรามี15กระสอบ ก็คือคูณด้วยเลข15เข้าไป นำมาแบ่งครับเพื่อใส่ถุงถุงละ 0.5 กิโลกรัมแบ่งเท่าๆกันจริงไหมแบ่งเท่าๆกันคือการหารครับ แบ่งเท่าๆกันคือการหารก็คือหารด้วย 0.5 ครับ คำตอบที่ได้ก็คือแบ่งได้กี่ถุงเนี่ยแหละครับ เริ่มแสดงวิธีทำกันเลยครับมา เรามีข้าวสารนะครับก็คือข้าวสารกระสอบละ50 กิโลกรัม นะครับมีข้าวสาร15กระสอบ มีข้าวสารนะครับ15กระสอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับเรามีข้าวสารทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือมีข้าวสารทั้งหมด มีข้าวทั้งหมด จับมันคูณกันครับ อันนี้คูณไม่ยากจริงไหมเพราะเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่นะครับ อันนี้ขออนุญาตคูณให้เลยแล้วกันนะครับเรากลับไปคูณเองที่บ้านก็ได้นะครับ50คูณ15เนี่ยได้750กิโลกรัม แต่ยังไม่เสร็จจริงไหมข้าวสารที่เรามีจะต้องถูกแบ่งนะครับเราก็บอกว่าแบ่งใส่ถุงครับ ถุงละเท่าไหร่ครับ 0.5 กิโลกรัมตรงนี้ก็ 0.5 ครับ กิโลกรัม ถ้ามันแบ่งเท่าๆกันนะครับถ้าเราเจอโจทย์ประเภทแบ่งเท่าๆกันเนี่ยให้ใช้เครื่องหมายหารนะครับ แบ่งเท่าๆกันเราใช้เครื่องหมายหาร นะ750 หารด้วย 0.5 ก็ใช้เป็น 750 นะครับหารด้วย 0.5 ข้อนี้ขอตั้งหารยาวแล้วกันนะครับ 0.5 เลื่อนทศนิยมเลยครับต้องเลื่อนเนอะต้องเลื่อนจุดนะเพราะว่าตัวหารยังติดจุดทศนิยมอยู่นะครับต้องเลื่อนจุดนะฮะ750เนี่ยเรามองใหม่นะครับมันคือ 750.0 นะให้มันมีจุดทศนิยมเท่ากันเราจะได้เลื่อนได้ นะเราจะได้เลื่อนได้ก็จะกลายเป็น5ครับ หารด้วย 7,500 หารตอนนี้ก็เป็นจำนวนเต็มทั้งคู่นะครับหารไม่ยากแล้วนะครับได้ออกมาเป็น 1,500 ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับก็คือตอบว่าเราจะแบ่งได้นะครับ 1,500 ถุงครับ นี่คือคำตอบครับจบแล้วครับ โอเคครับข้อที่1เรียบร้อยครับตอบแบ่งได้ 1,500 ถุงนะครับข้อที่26ตอบเท่านี้ครับ 1,500 ถุง